สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ ห้า ใจในการทำงานยุค Digital ส่วนบริการผู้โดยสาร ฝ่ายการท่าอากาศยาน ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ เราใช้ระบบงานประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ค้นหาข้อมูล ตอบผู้โดยสารได้อย่างครบถ้วนและรวดเร็ว เราใช้จอในการช่วยประชาสัมพันธ์ข้อมูล มีภาพเสียงคมชัด และทันสมัย จุดเริ่มต้นความประทับใจ เพราะเราใส่ใจในการบริการ
มั่นใจคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหัวใจของการปฏิบัติงาน มั่นใจในทุกคำตอบด้วยการค้นหาข้อมูลในระบบงานประชาสัมพันธ์ออนไลน์ก่อนทุกการตอบคำถาม ใช้ระบบตรวจห้องรับรองพิเศษแบบออนไลน์ ตรวจแจ้งเตือน มั่นใจ พร้อมใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ระบบอบรมพนักงานออนไลน์ ได้ความรู้มั่นใจในช่วงโควิด สิบเก้า ปฏิบัติงานด้วยความมั่นใจภายใต้มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ พร้อมภาพรายงานผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และ Google Sheet ทุกวัน
ร่วมใจ สร้างความสามัคคี ทำงานเป็นทีม ให้ความสำคัญกับเป้าหมายองค์กรมากกว่าเป้าหมายส่วนตัว ภารกิจร่วมใจ Big Cleaning Week และเก็บขยะ เอฟ โอ ดี ในลานจอด ผ่านการประสานงานแอปพลิเคชัน ไลน์ และ Google Sheet ร่วมใจกันเป็นอาสาสมัครภารกิจฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กับฝ่ายการแพทย์ทอทร่วมใจกันปฏิบัติภารกิจ วี วี ไอ พี กับหน่วยงานต่างๆ ด้วยความสุภาพ ปฏิบัติงานร่วมกับศูนย์รักษาความปลอดภัย และหน่วยงานต่างๆ ในภารกิจ Lost and Found ช่วยผู้โดยสารตามหาสัมภาระสูญหายได้อย่างรวดเร็ว
เปิดใจ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการเรียนรู้ควบคู่ความริเริ่มสร้างสรรค์ เรียนรู้การสร้างระบบการทำงานประชาสัมพันธ์ออนไลน์ เพื่อแก้ปัญหาการค้นหาข้อมูลที่ล่าช้าและไม่อัปเดต จัดทำระบบการลงใบหน้าในช่วง Work from Home พร้อมการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน ไลน์ ตรวจสอบและออกรายงานได้ใน Google Sheets จัดทำระบบการอบรมพนักงานจัดจ้างประชาสัมพันธ์แบบออนไลน์ในช่วงโควิด สิบเก้า เพื่อให้การอบรมมีความต่อเนื่องและแก้ปัญหา Social Distancing
ภูมิใจมีความโปร่งใส
และสำนึกในความรับผิดชอบ
นำส่งทรัพย์สินสูญหายด้วยความโปร่งใส
ตรวจสอบได้ด้วยระบบ ซี ซี ที วี ออนไลน์
ธุรการของเราใช้ระบบการจัดเก็บงานและออกเอกสารแบบออนไลน์
แทนการใช้กระดาษใหม่ เป็นความภูมิใจของส่วนบริการผู้โดยสาร ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ